ค่ะช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel เมื่อ <laughs>
อันนั้น
สิพาไปหาหยังเนาะมาหลายเท
พี่น้องเลย
เออพุ่นน่ะ โตสิพาป้าไปหาหยัง
เบียง
ย้อนนี่เอาไปได้หน้ารถโลด
หาหยัง ไปหากวนหยังเฮา
ปลาสิมันยำของเฮาเบิด
ไปหาคนกินนูน
บ่ เอ้ยหมานบ่เด้อ
ต้นกินนู้นทับตัว
หมานบ่เด้อ
เนี่ยย่ายแต่ก้นล่ะ
นั่น
เอาละ
มันมีขวยล่ะสำบ่ยาย โอ
อันนี้เอาเขาบ่นี่
้ย อุปกรณ์ไปรุ่นไปรุ่นไปรุ่น
เอาแต่หัวเขา
พี่น้องหา ตัว เห็นและไป
เห็นแล้ว
เบิ่งดูป่าเห็นขวยมันแล้ว นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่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 พอเหาะอยู่นี่
ที่ไหน
เดี๋ยวสิกวนเบิ่งนี่นี่นี่
โอ้ย
โอ้ยเห็นแล้วตัวเล็กแหกมัน นี่ ได้แล้วได้แล้ว เห็นอีกตัวนึงแล้ว ไอ้อะมึง ได้แล้วบ่
บ่ทันได้อยู่ยังกด
เอามันเห็นขามันอยู่เห็นขามันนึงหันได้แล้วไป
ต่อบ่ ว่าไงเลย
ได้แล้วไป เห็นบ่
บ่ทันเห็น
ใส่เบิ่งป่าจกเบิ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขี้แตกซะเนาะควายอีหลีเลย
ว้าย
โต เห็ดของป้าขี้แตก
เอ๊ะ
โอ้ย
เข้าป่าแล้วพี่น้องเบิ่งกล้วยกินนู่น ไหนล่ะ
นี่
ไหนล่ะ
ฮะได้10 ตัว เอียง ฮักกะมาผู้หนึ่งฮักกะได้ตัวเดียวขี้แตกซ้ำ โจกจนขี้แตกโอ้ได้ดิ
นั่นเนี่ย นี่นะ นั่น
นี
โอ่้ตัวใหญ่ไหมเออกินนู่นแดงบ่เฮือน นุ่นมนนุ่นแดง
นู่นน้ำค้างนั่นบ่
นุ่นมนซ่อนอยู่บ่
อันเดียวกันซ่อนบ่คือบ่ซ่อน บ่ซับเอ้ยบ่แม่น <laughs> บ่ซ่อน
ไหนนาพี่น้องฝุ่นทั้งฝุ่นเป็นเจ้าเซี่ยวอยู่ในดาว
มันก็แบบนี้แม่นบ่ดิ
<coughs>
พุ่นเขาพุ่นเพิ่นพากันเอิ้นอยู่พุ่น พุ่นละส่วนทั้งพุ่น
ไปลุ้นน้ำกันอยู่พี่น้อง นั่งหาขวยอยู่ ตัวยัง
พอแล้ว
พอแล้วสิ
นั่น
โอ้ นี่ตัวเดียว
เออมันคือบ่ซ้อน
ไว้นี่ก็ซ่อนสอง
แน่ปุ่นไปเบิ่งน้ำหนองไผ่อ๋อ
เอาตัวคนได้ยักตัวแล้วก็
สองตัว
โอ้
มันคือบ่ซ่อนคือจัง
ซ่อนสองว่าซั่นให้มาเบิ่งกันนะ
ป้าสองตัว
โอ้ ปุ่น ซ่อนสองตัว เก่งเว้ย
จะถ่ายภาพรวมๆเลยตัวอ้วน ถ่ายเอาแต่ดากมาเลย นี่
ปลาพี่น้องก็ปลาบ่หกปานใดดอก
ป้าต้องขุดนะคือแม่ให้ มันขึ้นเทิงเทิง
โอ้
นี่ปากกับความสิได้ ต่อสิจกอยู่
อีนุ่นใหญ่นะพี่น้อง
เอา
ตัวใหญ่
แม่
แก้ว โอ้สุดยอด พอแล้วบ่ส่วนสองส่วนสาม
เดี๋ยว
โอ้มันอยู่ใส่
ตูนพระท่านหอดอยู่คุณ
มันลึก
เลิกเนาะ
แม่นเพราะว่ามันขุดลึก
เอามันไปใส่ล่ะ
บ่อยู่มันออกบ่
เอ้ามันคือหายตัว
อืม
หายมาพี่บ่
ดงปลาใหญ่เด้อพี่น้อง
ปลาเห็ด
ดงปลาเห็ดปลานี่ คนหนึงกำลังกลนอยู่ บรรยากาศปลาพี่น้อง ที่นู่นก็ออกหลายอยู่ช่วง ฝนตกห้วยบางหัน เนาะ
เขาจังหวะ
มาพี่น้องเบิ่ง
เอา
เอาจกมา
ก็จะเป็นผู้จับ
หลานหน่อยผู้จับ ไหนล่ะ
ได้แล้วว่า
ไหนมามึง
เอาให้ลุงเบิ่งโอ้มีตัวเดียวบ่
โอ้
เขาจะเดียว
บ่ซ่อนบ่ เอาใส่ของบ้านนะใส่ของ เออโอ้เก่งเก่งเก่ง
มันทำไมมันอยากลองพี่น้อง
นี่ดิแม่นบ่ตัว
แม่นอยู่บ่ แม่นขวยอยู่บ่
แม่นแม่นอยู่นะ เอา
เออ
นั่น
เนี่ย เอา
ใส่ละพุ่นทั้งพุ่นได้ซ่อน
แม่นอยู่ว่ะ บ่แม่นหรอกเนาะ บ่แม่น
โอ้เป็นงี้ว่าน มันบ่แม่นกับตัว
มันเป็นลมบัวบัวนี่มือ
<laughs> ต่อได้ซ่อนบ่ต่อ เออสายพญอ้วนโชว์ฝีมือ
พี่น้อง
ไหน เด้อคือคนเป็นว่ะ
นี่เกิน
เป็นคือกันพี่น้องเพิ่นว่า
มาซ่อนมันเป็นตาซ่อน
เป็นอยากลอง มาอำเภอเขืองพี่น้องมายามแม่มาหากวนกินนูนนำ
หนึ่ง
ก็เอาหัวออก
ว่ากันหนู หนึ่งแม่อุ้ย บอกกินนู่นซ่อนพี่น้อง
อ่ะต่อจับไว้อ่ะ นี่ต่อจับไว้
โอ้มันซ่อนสองเนาะนั่น
อันนี้กิโน่น้อย
โอ้
นี่ตัวนึง
สาม
นี่
โอ้สามตัว
เอาก็ยัง
สามตัว
ลมอีกอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อน
โอ้ยซ่อนสามพี่น้อง
ต่อใส่ของเลย
ซ่อนซ่อนเนาะ
อีแม่ก้อมก็ซ่อนสี่ตัว
บัว
มีสูงสุดห้าพอละติ
หมดแล้วบ่
สามสี่ตัว
หมดแล้ว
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 ไหน ไหนบ่ไงต่อ
สามตัวพี่น้อง
เอา
อ๋อ
เอาใส่ของ
เอาปีก
พอแล้วพี่น้อง มึง ออกตัวแล้ว นี่ ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้ย มาซ่อนบ่เนาะ ตัวเดียวคือมาซ่อน เอามาลุ้นน้ำเพลงไว้ ได้ยักตัว หวยนะ ถ้าฝนตกก็มันสิหลายอยู่พี่น้องฝนบ่ตกปานใด ขนาดฝนบ่ตกก็ยังออกหลายอยู่กินนู่น
นี่ได้แล้ว ตัวเดียว
บ่ซ่อนมัน
บ่คือบ่ซ่อน
โอ้ ตัวใหญ่
นั่น บ่มี
โอ้ยที่ในป่าพี่น้องสี่ห้าคน ร้านหน่อยอยู่
ต่อ ไอ้เด้อ
ร้านหน่อยก็เก่งครับ เขาดงเขาป่า
กินนะพี่น้อง นี่ กินแล้ว
ถ้าให้พ่อจับเนี่ย
เดี๋ยวพ่อยก่อน สืบ ปุ่นเบิ่งลิงหน่อย เบิ่งบรรยากาศ พู้นพ่อใหญ่อ้วน นี่ยาย ยายแม่ของแม่อุ๋ย คนน้อยอยากจับ ใส่
มัน
อย่าเฮ็ดขี้แตกใด ค่อยๆ
ค่
เออ ค่อยๆ
อยๆ
เออ เอาใส่บาตร ใส่ของ เออ เก่งมากเลย
เนาะ ซ่อนอยู่บ่
โอ้
ป้ากับหลาน คนกินนู่น
เดี๋ยวป้าไปให้จับ
สองตัว
จับตัวนึง
ซ่อนสองบ่
โอ้ คือเป็นลมๆอยู่ อ่ะ นั่นดิ
ขี้แตก ยายกำลังกลนอยู่
ขี้แตกแล้ว ได้สองนี่
หือ
สอง
ซ่อนสองบ่
สร้างมัน
เอาใส่ของบ่
นี่
เออ เก่ง
ตัวใดสิบ่สับบ่มีเลยพี่น้อง คนบ่ทันมีฝีมือ
คนหนึ่งก็อยู่กันสี่ห้าคนข้างหน้า
ก็หาอีก อีกแล้ว คนขี้แตกอีกแล้วบ่พี่น้อง
เหลือนั่นเลยเนาะ บ่ได้พอ 40 50 แล้วบ่
โอ้
มีความสามารถเติบเด้อพี่น้อง กลกินนูนนี่ โอ้ย กว่าสิได้แต่ละโต
อู้ย ขี้แตก
หือ โอ้ย
ขี้แตกอีกแล้ว
สับอีกแล้ว
โอ้
ร้อนอยู่
จังหวะ เออ
เนาะ เห็นแล้วบ่ ให้กบถีบเลย
อ้าว หายไปไส
สี่ล่ะ เพิ่งเทียมพ่อมันกะตัน บ่เห็นจังซี่นะ มันก็มาหมุนลงนำมันต้นไม้น้อยๆนี่พี่น้อง มันก็ไปนำฮากไม้ ลางเทื่อพ้อโต
หาย
นั่น เทื่อพ้อขวยก็บ่ได้ เอามาเบิ่งนะพี่น้อง
อุ้ย
โอ้ย สับ
สับอีกแล้ว
ซ่อนอยู่บ่ตัวนี้
จะซ่อนคือขวยบักใหญ่หนึ่งเด้ คือบ่ซ่อน
ลางโต ลางขวยก็ซ่อนสาม ซ่อนสอง ลางขวยก็บ่ซ่อนนะพี่น้อง แต่ฝนตกห้วยนี่คักกว่านี้อยู่ กินนู่น ยามมื้อคืนนี่สิปกเปกปกเปกดีเนาะ ไต่ไหม
ซ่อนอยู่สิ
ซ่อนอยู่บ่ นี่ ซ่อนอยู่ตลอดพี่น้อง
ขี้แตกอีกแล้วมั้ง
เอา เอ้ย ซ่อนสอง
ขี้แตก
บาทละสองมันก็พอไว้อยู่ซ้ำนี่
ตัวใดบ่ขี้แตกบ่มี
พี่น้อง แม่อุ๋ยกำลังคนอยู่ทางพุ้น มาเบิ่งนี่ อ้วนพอแล้ว เห็นบ่พี่น้อง มันดำนะ พอแล้ว พอแล้ว พี่น้อง บ่สับเลยตัวนี้ โอ้ย ตัวใหญ่
แนมเห็นบ่ แนมเห็นบ่
แตกสวดๆ เนี่ย
นั่น
ถอกออกใส่คุใส่หยังตัว
เออ
เออ จะเบิ่งอัน
ได้เดียวอยู่ดอกเนาะพี่น้อง